90%เนี่ยจะเจอเครื่องเบนซินซะส่วนใหญ่นะแต่นี่เป็นเครื่องดีเซลเรียบร้อยนะเนี่ยคุณแค่ลุกขึ้นลุกลงแค่นี้เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะนี่เป็นเกียร์ไฟฟ้าเป็นปุ่มกดเรียบร้อยนะ CRV ขับ 4 เครื่องดีเซลครับผมคันนี้เลยนะหายากมากๆปกติ90%เนี่ยจะเจอเครื่องเบนซินซะส่วนใหญ่นะสำหรับ CRV แต่นี่เป็นเครื่องดีเซลเรียบร้อยนะปี 2018 ขับ 4 นะไฟหน้าเป็น LED เรียบร้อยจะกี่ยุคกี่ยุค CRV ไม่เคยตกยุคอยู่แล้วล้อแม็กอลลอยก็ผมนะส่วนยางเป็นยางใหม่ๆเป็นยางของโยโกฮาม่าบอกเลยว่าขับขี่นุ่มนวลนะครับผมและที่สำคัญเงียบไฟเลี้ยวกระจกก็มีมาพร้อมครับและข้างล่างนี่ก็จะเป็น lane watch ก็คือตัวมองมุมอับนั่นเองประตูซ้ายขวาคุ้มหน้าจะเป็น keyless เรียบร้อยนะครับผมนะจะเป็นสัญลักษณ์ขีดๆตรงนี้ส่วนฝาท้ายข้างหลังนะครับผมนะก็เปิดได้จากรีโมทเลยคุณกดค้างไว้ประมาณ3วิฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมนะตอนนี้เวลา 11 โมงนะครับผมกว่าจะเปิดเสร็จก็2ทุ่มอ่ะโอเคคันนี้ทั้งคันก็คือเจ้าของเก่าติดมาให้คือเป็นพรม 6D นั่นเองนะจุของได้เยอะครับพับเบาะลงไปได้ 50-50 สำหรับตอนที่ 3 แต่ถ้าคันนี้ยังจุของไม่พอใช่ไหมไอ้แถวกลางก็จุลงไปได้อีกนะ 60-40 นั่นเองทุกอย่างนิ่มนวล smooth หมดครับผมนะเพราะคันนี้เป็นไฟฟ้านี่ครับผม all wheel drive ตัวขับ4นั่นเองข้างนอกก็ประมาณนี้นะ clean ๆเลยดูภายในดีกว่าว่าเรียบหรูดูแพงหรือเปล่ามาในส่วนของสำหรับห้องคนขับกันบ้างนะครับผมอะไรเขาก็เป็น multifunction เรียบร้อยนะครับผมนะมี cruise control อยู่ฝั่งขวามือและด้านหลังเนี่ยก็มี paddle shift ให้เล่นด้วยสิ่งที่ผมชอบในคันนี้คืออะไรรู้ไหมไอตัวเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุของเขาอ่ะมันไม่ใช่แค่กดนะครับมันเป็น touch screen เนี่ยคุณแค่ลุกขึ้นลุกลงแค่นี้เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะแค่เอามือสัมผัสเท่านั้นเองนะผมอันนี้ชอบมากโอเคในส่วนของจอกลางก็เป็นจอเดิมนะเป็น touch screen เรียบร้อยนะครับมี navigator เรียบร้อยด้วยนะครับผมอันนี้รองรับเป็นภาษาไทยเรียบร้อยส่วนแอร์ก็เป็นแอร์ auto นะบอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบแน่นอนและคันนี้เกียร์ไปไหน <laughs> ไม่ต้องตกใจครับอันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเป็นปุ่มกดเรียบร้อยนะ P R N D นะครับผมโอเคข้างหน้าครับผมก็เป็น soft touch นิ่มๆนะตัดด้วย gloss นะครับผมแล้วตรงนี้ก็เป็นพลาสติกทำลายนะแต่ทำลาย wood นั่นเองก็เคลือบ gloss ไปด้วยเงาๆสวยงามเลยล่ะส่วนข้างล่างนี่ก็เก็บของลึกอยู่ในส่วนของเบาะนะครับผมนะเบาะซ้ายขวาเนี่ยบอกเลยว่าใหญ่นั่งสบายอันนี้เป็นไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับผมส่วนโหมดของเขาเนี่ยก็จะเป็น Econ Mode นะครับผมเป็นโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองเนาะประมาณนี้ครับผมสำหรับข้างหน้านะเราไปดูข้างหลังกันต่อดีกว่ามาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังครับผมก่อนจะเข้าขอให้ดูก่อนสังเกตอะไรไหมครับประตูมันเปิดกว้างกับชาวบ้านเขานะประตูหลังนี่มันเปิดได้90 องศาเลยนะและที่สำคัญคันนี้นั่งข้างหลังก็สบายด้วยผมสูง1.73 เมตรหนัก68นั่งสบายนะไม่ว่าจะเป็น legroom headroom เหลือๆเลยข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับลูกค้าแอร์แยกซ้ายขวาเรียบร้อยนะข้างล่างนี่ก็จะมีช่อง USB ให้ 2 ช่องเนาะหลังก็มี car seat หรือ ISOFIX ติดมาให้นะใครที่ไม่ลูกเด็กเล็กแดงก็สามารถติดตั้ง car seat ไปได้นะครับแล้วส่วนที่พักแขนก็องศาก็ไม่ได้แย่นะโอเคประมาณนี้แต่สภาพโดยรวมอุ้ยมั่งใหม่ใหม่จริงนะเจ้าของเก่าใช้มาน้อยมากนะครับผมหากใครสนใจคันนี้ก็ย้ำอีกทีละกัน Honda CR-V เครื่องดีเซลตัวขับ 4 ปี 2018 นะครับผมนะค่าตัวเบาๆด้วยเพียงแค่ 679,000 บาท ถ้าสนใจคันนี้นะอยากดูรถคันจริงนะเข้ามาได้เลยนะครับที่ดรีมคาร์เนาะเพราะว่ารถที่ดีคือรถที่ดีนั่นเองนะหรือว่ามีอะไรสงสัยก็อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวจะตอบไปทุกคำถามวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ